เจ้าขอบคุณ pastor ด้วยที่ให้โอกาสได้มีโอกาสมาขึ้นมาแบ่งปันคำพยานนะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนชื่อสุชนันท์สุวรรณหงษ์นะคะชื่อเล่นชื่อสุ แต่งงานแล้วนะคะแล้วก็ปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวแต่งงานแล้วนะ <laughs> เอเมนค่ะก็ ก่อนที่จะมารู้จักกับพระเจ้า ก็คือชีวิตอยู่ในความเชื่อเดิมก็เป็นคนที่ค่อนข้างเคร่งศาสนามากๆเพราะว่าตัวเองเป็นอะไรที่แบบ ถ้าทำอะไรแล้วก็คือมีความตั้งใจนะคะแล้วก็มาเชื่อในพระเจ้าเมื่อปีนี้ย่างเข้าปีที่ 24 นะคะขอบคุณพระเจ้ามากเลยที่ได้มีโอกาสที่เดินอยู่ในหนทางของพระเจ้ารับใช้อยู่ในคริสตจักรเดิมมา 20 ปีนะคะพี่น้อง ก็ขอบคุณพระเจ้าที่คริสตจักรแห่งนั้นได้มีโอกาสที่สอนข้าพเจ้าแล้วก็ข้าพเจ้าก็รักที่นั่นมากๆรักศิษยาภิบาลรักพี่น้องที่นั่นนะคะแต่มาถึงจุดหนึ่งที่ชีวิตมันไปต่อไม่ได้แล้ว โอ้นะคะแล้วก็ เป็นชีวิตที่แบบ มันเหี่ยวแห้ง มันหมดหวัง มันสิ้นหวัง คือมันแบบเหมือนชีวิตมันเกินเยียวยาพี่น้องถ้าใครแบบเคยป่วยหนักคือข้าพเจ้าเคยป่วยหนักอยู่ในห้อง ICU จะรู้เลยว่าจิตวิญญาณของข้าพเจ้าตลอด 20 ปีที่ร่วมรับใช้ที่นั่นก็คือข้าพเจ้าถึงขั้นวิกฤต วิกฤตยังไงพี่น้องก็คือ ชีวิตคู่แต่งงานมา10 กว่าปีเนี่ยมันไปต่อไม่ได้ละ มันจะเลิกละ มันไม่ไหว เกินเยียวยาชีวิตคู่เกินเยียวยานะคะแล้วก็ รับใช้ไปยังไม่พ้นรั้วโบสถ์ก็เริ่มทะเลาะเบาะแว้ง เริ่มแบบสงครามประสาทสงครามน้ำลายก็เกิดขึ้นทำให้แบบ มันไม่ไหวแล้ว มันไม่ใช่แค่นั้นพี่น้องรับใช้ไป ป่วยปางตายเลยอะ ไม่ทราบว่าพี่น้องใครที่นี่ที่เคยป่วยเกิน10 โรคขึ้นไป ไม่น่าจะมีข้าพเจ้าเป็นคนนั้น จริงๆแล้วก็ โรคที่เป็นอะ เป็นโรคเรื้อรังด้วย ที่หมอบอกว่ารักษาไม่หาย ไม่ว่าจะเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แพ้ภูมิตัวเอง หมอนรองกระดูกเคลื่อนไปทับเส้นประสาท ต้องรักษาด้วยการผ่าตัดเท่านั้นนะคะพี่น้องแล้วก็โรคบ้านหมุนไม่ต้องพูดถึงเลยนอนโรงพยาบาลนี่หลายคืนเลย แล้วก็โรคภูมิแพ้ที่ตาข้าพเจ้าเคยประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วก็ตาเกือบบอดหน้านี่เละไปหมดเลยจะเห็นว่าหน้าข้าพเจ้าเย็บเยอะมากเลย ก็คือหลังจากนั้นตาของข้าพเจ้าก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยต้องใส่แว่นกันแดดทั้งกลางวันและกลางคืนแล้วหมอที่ไหนก็บอกข้าพเจ้าว่า รักษาไม่หายแน่นอน ไปหาหมอที่ไหนที่บอกว่าดีที่สุด หมอก็บอกว่ารักษาไม่หายหรอก ตอนแรกๆที่ข้าพเจ้ามาที่นี่จะเห็นหลายคนทุกคนจะเห็นว่าข้าพเจ้าสวมแว่นนะคะสวมแว่นกันแดดด้วยทั้งกลางวันกลางคืนไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะคะก็คือตั้งแต่หัวจรดเท้าข้าพเจ้า ป่วยหมดเลย หน้าอกทั้งสองข้างมดลูกเป็นหมดเลยช็อกโกแลตซิส นะคะเป็นหมดเลยแล้วข้าพเจ้าก็บอกข้าพเจ้าว่า มาเอาชีวิตลูกไปเลย อย่าให้อยู่แบบทรมานลูกไม่ต้องการอยู่รับใช้พระเจ้าด้วยโรคแบบนี้แล้วทรมานมากๆซื้อน้ำก็เปิดกินเองไม่ได้ นอนอย่างเดียวนอนแบเบาะและนอนรอความตาย แพ้ภูมิตัวเองพี่น้องไม่ต้องพูดถึงเลย เชื้ออะไรที่เข้ามาในประเทศไทยข้าพเจ้ารับเอาหมด โรคไข้หวัดใหญ่ข้าพเจ้าอยู่ในห้อง ICU มาแล้ว พี่น้องชีวิตของข้าพเจ้า ไม่เพียงแต่แค่นั้นทำธุรกิจส่วนตัวปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก่อนหน้านี้ ไม่มีเงินเก็บ ทำธุรกิจก็มีแต่เงินหมุนมันหมุนไปเรื่อยๆไม่มีเงินเก็บ แล้วครอบครัวคนในครอบครัวไม่เพียงแค่ตัวของข้าพเจ้าเองที่กำลังจะหย่าร้างคนในครอบครัวของข้าพเจ้าทุกคนข้าพเจ้าเป็นครอบครัวใหญ่ วงวานตระกูลของข้าพเจ้ามีพี่น้อง9คนลูกหลานข้าพเจ้า10กว่าคนเยอะแยะมากมาย แล้ว10-20 ปีอยู่ในคริสตจักรเดิมช่วยใครไม่ได้เลยแม้กระทั่งตัวเอง เอาจริงๆช่วยได้แค่หนึ่งคนหนึ่งคนที่ข้าพเจ้าช่วยให้รู้จักกับพระเจ้านั้นก็คือ ล่อแร่มากเลย เกือบตายทางด้านจิตวิญญาณข้าพเจ้าไม่มีผลกระทบกับครอบครัวเลยไม่สามารถช่วยคนในครอบครัวได้เพราะตัวเองก็เอาตัวไม่รอด จนถึงขั้นวิกฤตของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บไม่ว่าชีวิตกำลังจะหย่าร้างไม่ว่าจะหนี้สินไม่ว่าจะเป็นธุรกิจก็ยากลำบากไม่ว่าจะคนในครอบครัวที่โดนโกงล้มละลายไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่กำลังจะหย่าร้างพี่น้องมันเยอะแยะไปหมดเลยข้าพเจ้าเป็นคนเดียวเมื่อ20กว่าปีที่เป็นคริสเตียน เป็นครอบครัวที่แบบเป็นคนเดียวจริงๆแล้วก็ความหวังอยู่ในข้าพเจ้าพี่น้องถอยหลังกลับก็ไม่ได้หันหลังกลับก็ไม่ได้เดินหน้าแล้วก็สู้ต่อไปยืนหยัดยึดมั่นในหนทางของพระเจ้าจนมาถึงจุดเปลี่ยนของชีวิต เมื่อได้ฟังคำพยานของอาจารย์หมอ ได้ฟังบทเรียนของอาจารย์หมอ มีพี่น้องเป็นเพื่อนรักที่รักข้าพเจ้ารักครอบครัวเรามากเพียงพอมีพี่น้องลูกแกะของพระเจ้าที่ย้ายมาอยู่คริสตจักรแห่งไฟ แล้วเขาก็เอาซีดีเขาก็เล่าให้ฟังว่า บทเรียนของอาจารย์หมอแล้วก็คนมาอยู่ในไฟชีวิตคือเราเห็นชีวิตของเพื่อนเราเห็นชีวิตของลูกแกะของเราเขาเปลี่ยนแปลง นั่นคือจุดเปลี่ยน เราสองคนสามีภรรยาเราก็ตัดสินใจอธิษฐานขอพระวิญญาณบริสุทธิ์นำพี่น้องหลังจาก นั้นเราตัดสินใจว่าเราคงต้องเดินเข้ามาในคริสตจักรแห่งไฟแล้วล่ะเราคงต้องตัดสินใจเราต้องลาที่นั่นลาด้วยน้ำตาพี่น้องกอดสบกอดผู้นำด้วยความรักและคิดถึงแล้วเดินจากมา แล้วเมื่อข้าพเจ้าตัดสินใจมาที่นี่ บรรยากาศวันนั้นที่ข้าพเจ้าตัดสินใจเหมือนวันนี้เลยวันนั้นสิ่งที่ข้าพเจ้าเห็น พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกข้าพเจ้าว่าลูกต้องตัดสินใจแล้วนะ ลูกต้องกลับใจลูกต้องยอมให้พระเจ้าทุบวันนั้นข้าพเจ้ายอมแล้วนอนลง ข้าพเจ้าขอยินยอมให้พระเจ้าทุบร่างกายทุบชีวิตของพระเจ้าใหม่ขอบังเกิดใหม่เลยขอเอาสิ่งรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็วันนั้นข้าพเจ้าเห็นพระสิริเต็มล้นเลยในห้องนี้ที่ข้าพเจ้าตัดสินใจที่จะผูกพันตัวที่นี่นะคะแล้วก็ พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกข้าพเจ้าว่าวันนั้นข้าพเจ้าเห็นพระเยซูคริสต์มาแตะและมาสัมผัสมาโอบกอดข้าพเจ้าวันนั้นข้าพเจ้าร้องไห้ร้องไห้หนักมากแล้วพระองค์บอกว่า เราจำลองสวรรค์ พระวิญญาณบริสุทธิ์บอกข้าพเจ้าว่าอย่างนี้นะเราจำลองสวรรค์อะมาที่นี่นั่นคือแบบคือข้าพเจ้าไม่ได้ตัดสินใจที่จะอยู่ผูกพันตัวที่นี่ข้าพเจ้าไปดูหลายที่มากเลยทั้งอีสานทั้งเหนือทั้งใต้กรุงเทพนี่เขาจะไปดูหมดแล้วคริสตจักรแห่งไฟคือการที่เราจะเปลี่ยนคริสตจักรคือเราอยู่ที่นั่นมา20ปีอ่ะมันไม่ง่ายพี่น้องมันต้องอาศัยการตัดสินใจอธิษฐานแล้วก็มันต้องยินยอมมันต้องแบบหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็มันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันใช่หรือเปล่าไฟ เปลี่ยนแปลงได้เหรอมันใช่ไหมอะไรเงี้ยจนกระทั่งข้าพเจ้ามีประสบการณ์ส่วนตัว หลังจากนั้นพี่น้อง1ปีข้าพเจ้ายอมให้พระเจ้าทุบแล้วทุบอีกทุบทิ้งเลย คุณพี่ลมที่นั่งอยู่ตรงนี้เป็นพยานได้เลยพี่เลี้ยงของพระเจ้าเมื่อกับคุณเก๋เมื่อข้าพเจ้ามาที่นี่นะคะขอบคุณ pastor อาจารย์ลุงที่เช็ดเลือดช้ำเลือดช้ำหนองของข้าพเจ้ากับสามีจริงๆตอนแรกเนี่ยเราก็บอกอุ้ยมาที่นี่เหรอ pastor เป็นคนโสดอ่ะเขาจะรู้จักท่านจะรู้จักชีวิตคู่เราได้ยังไงแต่รู้ไหมฟังบทเรียนอาจารย์ทีไรเหมือนอาจารย์ไปนอนอยู่ข้างเราอ่ะสู่นอนปิ๊กนอน pastor นอน pastor อยู่ข้างตลอด pastor แบบวันนี้เอาอีกแล้ว pastor เทศให้สู่กับปิ๊กอีกแล้วปิ๊กบอกว่าอะไรเนี่ย pastor แบบเห็นชีวิตของผมชีวิตคู่ของผมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของผมนั่นคือจุดเปลี่ยนที่ตัดสินใจที่ผูกพันตัวที่นี่จริงๆพี่น้องแล้วก็พระเจ้าบอกว่าเราจำลองสวรรค์มาลงที่นี่มาตั้งที่นี่ให้เจ้าผูกพันตัวที่นี่นั่นคือจุดเปลี่ยนและตัดสินใจหลังจากนั้นพี่น้องเกือบ4ปีเร็วมากเลยท่านพี่ลมอยู่ที่นี่มาปีนี้เป็นปีที่4ได้มีโอกาสรับใช้พระเจ้าได้มีโอกาสออกงานพันธกิจสนุกมากเลยทำไมมันไม่เหี่ยวแห้งยิ่งทำยิ่งสนุกยิ่งทำยิ่งมีเรี่ยวแรงแล้วไอ้โรคภัยไข้เจ็บที่หมอบอกว่ารักษาไม่หายข้าพเจ้าทิ้งยาหมดเลย ทิ้งหมดเลยตอนนี้ไม่ ยาหมอไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนจีนแพทย์แผนไทยตู้ยาเต็มบ้านไปหมดเลยข้าพเจ้าเคยฝังเข็มมาหมดตลอดทั้งล่างไม่รู้จะรักษายังไงให้มันหายมันก็ไม่หายทุกวันนี้ไอ้ที่ไปเอ็กซเรย์ไปอุลตราซาวด์มาหมดละไม่เหลือเลยช็อกโกแลตเม็ดเดียวก็ไม่เหลือมันหมด ไปรับใช้ นั่งรถไปไกลๆเดินทางบ่อยมากข้าพเจ้าขึ้นลงอีสานบ่อยมากเลยหลังไม่มีอาการปวดไม่ต้องไปผ่าตัดหมอนรองกระดูกที่ทับเส้นประสาทมันหายไปได้ไงพี่น้องมันต้องรักษาและผ่าตัดอย่างเดียวมันหายขาดพี่น้องแล้วก็ชีวิตคู่ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงจำไม่ได้ว่าทะเลาะกับพี่ปิ๊กเมื่อไหร่ ได้เหมือนหลายท่านบอกว่าได้สามีใหม่ในร่างเดิม <laughs> เป็นเงาะป่าที่ถอดรูปเรียบร้อยแล้ว <laughs> ขอบคุณพระเจ้ามากเลย แล้ว เศรษฐกิจพี่น้องยุคโควิดไม่ต้องพูดถึงเลยแพ็คของแทบไม่ทันขอบคุณพระเจ้าพงอวยพรการงาน เรื่องการประกาศกับครอบครัวไม่ต้องพูดถึงเลยพี่น้อง9คนพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานมาเชื่อเกือบจะทั้งตระกูล อยู่ในคริสตจักรแห่งไฟเชื่อในไฟพระวิญญาณของพระเจ้า ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบคลุมทอมใจให้พระเจ้าทำงานอยู่เหนือชีวิตของเราถวายชีวิตให้กับพระเจ้าส่วนตัวข้าพเจ้า3อย่างก็คือเชื่อไม่สงสัยในพระองค์ วางใจในพระเจ้าในทุกๆกรณีปัญหาใดฝากไว้กับพระเจ้าเพราะตัวข้าพเจ้าเองไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีกำลังพอที่จะเอาชนะและปัญหาอุปสรรคต่างๆได้และที่สำคัญข้าพเจ้ายึดอยู่ตลอดเวลาคือมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า ทำให้วันนี้ ทั้งครอบครัวทั้งเศรษฐกิจปัญหาด้านสุขภาพการเงินเรื่องชีวิตคู่พี่น้อง พระเจ้าทรงปลดปล่อยทรงปลดแอกทรงปลด สิ่งต่างๆที่มันไม่ดีสิ่งชั่วร้ายทั้งหลายทั้งปวงโซ่ตรวนพันธนาการหลุดออกหมดเลย สำหรับตัวข้าพเจ้าและครอบครัวก็คือคริสตจักรแห่งไฟไฟพระวิญญาณของพระเจ้าเท่านั้นคือคำตอบพี่น้องจริงๆแล้วข้าพเจ้ามีประสบการณ์จริงวันนี้จริงๆพูดแบบไม่มีสคริปต์ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์นำเอาชีวิตของตัวเองนี่แหละมาเป็นพยานเอามา สำแดงให้พระเจ้าเป็นจริงในชีวิตของเราแล้วข้าพเจ้าเชื่อว่าอยากจะหนุนใจพี่น้องใครที่ยังไม่เชื่อในไฟพระวิญญาณของพระเจ้าหรือพี่น้องท่านใดยังไม่มีประสบการณ์ในไฟพระวิญญาณข้าพเจ้าการันตี 100% เลยแล้วเมื่อท่านยินยอมถ่อมใจ พี่น้องจะเห็นพระเจ้าในชีวิต พี่น้องจะเห็นว่าไฟของพระเจ้ามีจริงแล้วชีวิตของพี่น้องจะถูกปลดปล่อยสันติสุขที่แท้จริงเป็นยังไงชีวิตสูงขึ้นทางเดียวเป็นยังไงข้าพเจ้าเพิ่งมาเจอในไฟนี่แหละแล้วก็ อะไรอะเยอะแยะไปหมดเลยข้าพเจ้าแบบบอกไม่หมดเลยรู้สึกว่าชีวิตเนี้ยคือแบบ มันมีความสุขอะพี่น้องมันมีสันติสุขมันพบความจริงมันรู้แต่ว่าในยุคสุดท้ายหรือในชีวิตเนี้ยไฟพระวิญญาณคือคำตอบสำหรับข้าพเจ้าอยากขอบคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้ค่ะเอเมนขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับขอบพระคุณมากที่ฟังคำหนุนใจคำพยานหรือคำแบ่งปันนี้นะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าได้พูดกับพี่น้องหนุนใจพี่น้องอยากชวนพี่น้องมาเป็นลูกของพระเจ้ามาเป็นคริสเตียนเพื่อพี่น้องจะได้มีประสบการณ์กับความรักความยิ่งใหญ่การปกป้องของพระเจ้าและพี่น้องจะได้ไปอยู่ในสวรรค์นิรันดร์กาลร่วมกับพวกเรานะครับในหนังสือ1เปโตรบทที่2ข้อ22บอกว่าพระองค์ไม่ได้ทรงทำบาปเลยและไม่ได้พบการล่อลวงในพระโอษฐ์ของพระองค์ หนังสือพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้าเพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก พี่น้องครับพระเจ้าของเราที่ผมพูดถึงเนี่ยเป็นพระเจ้าที่ไม่เคยทำบาปและพระองค์เป็นความรัก แต่พระคัมภีร์พูดในหนังสือโรมบทที่3ข้อ23บอกว่าเพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า อยากหนุนใจครับ ผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่ทำบาปมาในอดีตและในปัจจุบันผมไม่สามารถ เป็นผู้ชอบธรรมโดยกำลังของตัวเองผมไม่สามารถไปสวรรค์ด้วยความสามารถของตัวเองได้นี่เป็นเหตุผลที่พระเจ้าส่งพระเยซูมาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนเพื่อยกโทษบาปให้เราเพื่อจ่ายค่าความบาปให้เราอยากหนุนใจพี่น้องผมเชื่อว่าพี่น้องก็ยอมรับว่า เราทุกคนก็เป็นคนบาปหนุนใจพี่น้องให้ต้อนรับพระเยซูและมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับถ้าพี่น้องอยากทำอย่างนั้นนะครับอธิษฐานว่าตามผมพูดกับพระเจ้านะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกยอมรับ ว่าลูกเป็นคนบาป ขอพระเจ้า ยกโทษบาปให้ลูกด้วย ลูกขอบคุณพระองค์ ที่ส่งพระเยซู พระบุตรของพระองค์ มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เพื่อรับโทษบาปของลูก เพื่อประทานชีวิตใหม่ ชีวิตนิรันดร์ พระพร การเยียวยารักษา ให้แก่ลูก ขอต้อนรับพระเยซู เข้ามาในชีวิตณบัดนี้ มาเป็นพระเจ้า และพระผู้ช่วยให้รอด ลูกกลับใจ จากความบาป ตั้งแต่วันนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ ลูกจะรับใช้พระองค์ ขอพระองค์ ดูแลชีวิตลูกด้วย รักษาลูก จัดสรรหาให้ลูก พิทักษ์รักษาลูก ขอบพระคุณพระองค์ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว ขอบคุณพระเจ้า ในนามพระเยซู เอเมน แสดงความยินดีด้วยครับที่พี่น้องตัดสินใจสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพี่น้องแล้วเราจะพบกันในงานประชุมหรือในสวรรค์นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับอยากหนุนใจให้พี่น้องหาโบสถ์ที่ดีที่สอนพระคัมภีร์ ผู้นำคริสตจักรที่จริงใจรักพระเจ้าและคริสตจักรที่ต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับขอบพระคุณมากครับแล้วเราพบกันในคำสอน ตอนอื่นๆหรือพบกันในที่ประชุมนะครับพระเจ้าอวยพรครับ